7 8
1 2 3และ4และ5และมันเป็นไม่ผมอยากอยู่แต่ไม่ใช่กว่า เนี่ยเป็นอย่าง
เป็น
ฮิตฝั่งและสี่เอา
ที่ชอบน่ารัก
ใช่เอา ดาวดอก ขอบเฟิร์มเลย ขอบ อะไรเงี้ยครั้งที่สองเป็น
สรุปกำ
บน ล่างบน
เอาไม่ได้ดึงเหรอ
และสี่และห้าและ เออ
อ่า
ไป5 6 7และ3และ4และ5และ6แล้วจะเป็นตึงตึงตะตึงตึงตึงตะ อ่าฮะ5 1 2 3และ4และ5และ6 7 8 ไป
สรุปมือจะเอากำหรือจะเอาแบบนี้ เอาไงตกลงกัน
ทำท่านี้ก็ได้ไง
ไม่กำ
มันเป็น feel อ่ะ
เป็น feel
แต่พี่ชอบกำพี่
กำใช่ไหม
กำมี่แบ
กำที่แบ
กำมี่แบ พี่ชอปเปอร์มายังครับพี่ชอปอยู่ไหนเว้ย
เอ่อ
ไม่น่ามาหรือเปล่าไม่เห็นแจ้งอะไรมาเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่บุ๊กบอกว่าไม่น่ามาว่าไม่เห็นแจ้งอะไรแล้วนะ
อาจจะไม่สบายหรือเปล่า
หรือเปล่า
อาจจะปวดท้องมาอาจจะปวดท้องก็ได้
อาจจะปวดท้องเพราะว่า มันก็ปวดท้อง มาต่อเลย
เป็นไงนะโอเค ตึง ตะ ตึงตึงตะ เวฟเวฟ
มีเวฟด้วยเหรอ
ไม่ใช่ดิ
มันไปต้มต่อเลย
แค่7 8
ใช่เหรอพี่ชูมี
พี่ฟุ๊ก
อะไร
ลุกมานี่เร็ว
อะไร
ลุกมานี่เรามี
มันมีเวฟไหมสรุปลืมไหม
7 8มีดิเฮ้ย
เฮ้ย
คนชื่อเวฟแม่งเวฟอ่ะ
ไม่
คนชื่อเวฟ
จำ
เออ จำไม่ได้ เราจะของจำทาบ่ได้อุ้ยขอบคุณดาว200ดวงนะครับสวัสดีจ้าเป็นดาวสุดดอดีเข้า ทักทายนะ ขอบคุณดาว200ดวงจากบางผลนะครับ
มันหลังจากที่ใช่ไหมพี่ดึงขึ้นมาเวฟเวฟจะซ้ำอีกรอบ4 ครั้ง หนึ่ง
แต่ถ้าเป็นซูม
ใช่
ผมมีของนี้ก็ต้องเข้าตรงกลางของก็เข้าตรงกลาง
ใช่
1 2 3 4 5 6 7 7และ8
ใช่
เป็นไง ตุ้ม ตุ้มไหนตัว ใช่ ฮอป หยด
ฟุ้ง
หยด
ฟุ้ง
ออกข้างเฉียงชิด ใช่ อันนี้แหละจังหวะนี้แหละยาก2 3 4 5 6 7 and 8ไม่อธิบาย ท่ากระโดด
ท่าไหน
อธิบายท่ากระโดด
เนี่ย
ใช่ ไม่คนจะแรกก่อนนะ5 5 6 7 8 1 2 3และ4
หนึ่ง ห้า
5
คนละทางนะ
คนละทาง
สี่
5 6 7และ
แปดชก
8 and 1 2 3 4 5 6และ7และ8นั้น1
สอง
2 3 4
สี่ห้า
5 ปี6และ7และ8อันนี้ก็เป็นซุ้มเหมือนเดิม อันนี้เป็นไง เอาใหม่แล้วหนึ่ง 5 6 7 8 1 2 tick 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 3 4 and boom clap and jump and jump and boom 2 3 and 4 5 6และ7 8 and 1 2 3 4 and 5 6 move 7 8 and เนี่ยอันนี้จำได้เนาะโอเค
สี่ห้า แปด
ทีนี้ นี่ไงจะให้รู้ว่าจะได้เต้นบล็อกยังไง
ไม่รู้ว่าบล็อกไหนแต่ก็แบบ มือช้าตอนช้าไปก่อน
เป็นบล็อกเราก็ได้โอเค มาดู5 6 7จะเป็น1 2 3 4 5 6 7 8แล้วเป็นแค่ ตึงแคลกตึงแคลกตึงแคลกโอเค สมมติมูบล็อกแล้วเป็น7และ8และ1
ฮะ
ไม่ลอง
7 8 ปุ้มปัก
1และ2 3และ 4 5และ6โอเคใช่5
ใช่
6 7 8ทุ่ม1และ2
มันตั้งไม่ใช่เหรอ หนึ่งสอง ตุ้มตุ้มตุ้มใช่
รอ ชิด เปิดทำไม5 6 7 8 1และ2 3และ4 5และ6เป็นแบบหน้าอะอะอะสองตัวอะ เป็นแบบ เอาคอ
feel ทักทายเหรอ
ทักทายแบบทักทายชาวเราแบบ
เออ
7และ5และ6ทิ้ง7และ8อันนี้ยังมีอยู่ไหมวะเว็บ
อืม
ไม่มีใช่ไหม
อืมอืม อืม
อันนี้โคตรเท่ว่ะ5และ6 7และ8โอเคเอาจากนี้อัพนะ 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 and 7 and 8 7 and 8โอเค1และ2 3และ4 5และ6ทิ้ง7และ8ทีนี้ยิงต่อจะเป็น1และ2เป็นปลาไหลไหลไหลคอก คอกอ่ะฮะใช่ 5 6 7 8 ไหลไหลคล็อกไหลไหลคล็อก
สองรอบ
สองรอบแต่มันจะทำพร้อมกับ move block เป็น move ประมาณบล็อกหนึ่ง5 6 7 8ไหลไหลคล็อกไหลไหลคล็อก แล้วก็เหมือนกับท่า intro ต้นคุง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  n e n
ออกทางไหน ข้างขวาเพราะพี่รับมาจากขวาแล้ว
โอเค
ใช่
ซ้ายอยู่ทางไหน
ซ้ายเหรอ มันเป็น off
พี่ภูมิท่านี้ opposite ไหมนะ
อะไร
off สี่ หลังจากท่าวิ่งอ่ะ
อ๋อ ไม่นะทางเดียวกันหมด
ไม่ออฟนะ
ทางเดียวกันหมด
ซ้ายเหรอ
ใช่
เอ้า ผมทำคนเดียวเหรอ
ว้าว
เออโอเค let's go
เอาพูดถึงแค่ตอนแรกอะแต่อันนี้ไม่เอาไปเก็บ
ซ้อมเยอะๆกินข้าวด้วยนะครับได้ครับผมเดี๋ยวซ้อมเสร็จน่าจะ
ก็นึกว่า off กันเนาะ
ไปฟิตเนสกันต่อนะครับแล้วก็กินข้าวกัน
แม่ก็กลับไปดูคลิปแล้วนะ
สู้เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณครับ
ก็ทำอยู่คนเดียวอ่ะทางขวา
เพิ่งกลับไปดูคลิปแล้ว
เป็นกำลังใจนะครับสวัสดีมัมพรนะครับผม
ถ้ามีสารภาพมา
ขอบคุณดาว 99ดวงนะครับผมจากพี่
อ่ะลองกลับไปดู มีใครทำกับหรือเปล่านะ
แม่ต้องดูแล้ว
ไม่ได้หาเลี้ยงเนี่ยท่าน
จะพูดจะพูด
ชื่อ อินดี้มาก ขยันซ้อมแบบนี้ผลงานออกมาเป๊ะแน่นอนขอบคุณครับผมแล้วก็พยายามจะซ้อมให้เต็มที่ที่สุดนะครับผมเพราะว่าอยากให้ performance ของ คำว่าโตเกียวมิวสิคออกมาได้ดีที่สุด ไม่อยากให้ ผลงานมันมีข้อบกพร่องนะครับผม
ซ้ายก่อนตะตะตะ ซ้ายแล้วก็วิ่ง
อดทนขยัน
ยกมือวิ่ง
มีวินัยตรงต่อเวลาเก่งมากสู้ๆครับขอบคุณครับ
แล้วมันก็อันนี้ก็เริ่มจากบล็อกอีกทีอ่ะแต่ว่าจะเป็น
ตีหล่อแท้
ท่าเกมมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ใช่ มือฟรีเลย คือปะปะปะฟรีเลย สี่จังหวะ
ย่อด้วย ย่อด้วย
โอ้ยแสบ
มันเป็นเหยียบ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 เห็นไหมอ่ะใช่หน้าขาซ้ายมีหน้าที่ในการบิด บิดแอนบิดแอนบิด ทีนี้แขนฟรีจะทำอะไรทำก็ได้ แอนอัพอัพอัพก็ได้หรือจะชกเป็นแบบวุ่นวาย ก็ได้
อยากไปต่อไหมแบบนี้เดียว
ที่ไหนอ่ะ
ก็
ถึงนี้เลย
นี่แหละ
ขึ้นตัวนี้ก่อน ขึ้นก่อนโอเคนะ five six seven eight 1 2 3 4 5 6 and 7 and 8 and 1และ2ทิ้ง3เก็บ4เคาะ5และ6ทิ้ง7และ8คลอมคลอมคละ คลอมคลอมคละ คละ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  อะไรต่อวะ
ครับครับ
อ๋อคละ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 วิ่งวิ่งวิ่ง
อืม
แล้วก็ท่าเนี้ยตูมแคลก and แชะ and แอะ สี่ครั้งแล้วไปต่อ โอเคเอาตอนนี้ถึงสี่ครั้งนี้ก่อนแล้วมาต่อท่านี้ five six seven eight 1 2 3 4 5 6 and 7 and 8ทิ้ง1 and 2 3เก็บ4 5และ6ทิ้ง7และ8 1และ2 3และ4 5และ6วิ่ง7และ8วิบ1และ2 and 3 and 4อ่ะโอเคพอได้ไหม ได้ใช่ไหมจะจบละอีกนิดเดียวอีก2 แปด ทีนี้ <coughs> โรขา ฟู ลงไปทางขวานะเริ่มจากกลางอ่ะ ใช่แต่ถอนไปซ้ายก่อน ฟู เว็บลงท่านี้แปลก
เป้าแตกไงมันก็เลยไม่ได้ลงอันนี้
ๆลงเลยให้คนเห็นเป้าแตกของเรา
เมื่อวานซ้อมท่านี้กับยูทูบก็เป้าแตก
โอเคนะตกลงนะ5 6 7 8ย่อ and ทิ้ง อ่าฮะ แล้วก็เลื้อย1ครับ อันนี้เป็น7และ8เนาะ
อืม
1 2อะไรต่อ
ก็
หนึ่งหนึ่ง เจ็ดและแปดวิบหนึ่งสองบล็อกสามและสี่ อะไรอีก
5 6 7 8 1
วิ่งเข้าบล็อกห้าหกเจ็ดแปดจบหนึ่ง ใช่หนึ่ง โอเค เอาแต่กับ ต่อท่า